โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมกันนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Pokémon Go นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมอาจจะพูดเสียงดังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเขาหาผมเป็นบ้านะครับ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอโปเกมอน เจอเจอเจอ เอ้ย เจอตรงไหนวะเนี่ย แป๊บนึง โอ้ นี่ก็คือบรรยากาศหน้าบ้านผมเนี่ย ผมหาโปเกมอนตัวเอง อ้าว แป๊บนึง ผมหามันมีโปเกมอนตัวเองไหมเนี่ย แป๊บนึง ไม่เห็นมีโปเกมอนเลย สงสัยมันจะยังไม่รองรับอะไรเท่าไหร่ โอ้ไม่มีโปเกมอนเลย ช่างแม่ง โอเค แล้วก็อย่างนี้แหละ อึบจืบจับ เฮ้ย นี่ เอ้ย จับไม่ได้ เอาใหม่ แป๊บนึง เอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ย จึ๊บ เออ มาถึงเจอโปเก เฮ้ย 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 อึบ นี่ โอ้ย อะไรวะหน้าหนานี้ เดี๋ยวนึง นี่ จับแม่งไม่ได้รอบนี้ก็ อืม ได้ตัวอะไรมาไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย จำชื่อไม่ค่อยได้ เย่ ได้แล้ว โอเค อะไรเนี่ย เอโนแลบนะครับ โอเค จำไม่ได้ไม่เป็นไร โอเค โอเค เราได้อะไรเนี่ย เวโนแนทมานะครับ โอเค ถูก โอเค นะ ข้างหน้าเนี่ย จะบอกว่าแถวเนี้ยว่าแถวบ้านผมเนี่ย โปเกสต็อปเยอะมากเลยเนี่ย จากที่เห็นนะ เดี๋ยวผมหมุนก่อน โอ้โห ซอยถัดไปก็มี เดี๋ยว ฝั่งตรงข้ามก็มีนะ ผมขอเดินไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ไม่รู้จะเจออะไรหรือเปล่า อ่ะ ระหว่างเดินก็มันเดินให้ไหมเนี่ย เปิดทั้งเน็ต เปิดทั้ง จี พี เอส อัดไปด้วย โอ้โห กินแบบสุดๆเลย อ่ะ เราเดิน เอ้า เลเวลสองแล้ว แหม เลเวลสองแล้ว โอเค ไม่เป็นไร เดินดีกว่า อุ้ย รถมา เวลาเล่นนี่ก็ต้องค่อนข้างจะระวังนิดนึง ในเรื่องของการเดินหาโปเกมอน ไม่งั้นเราอาจจะโดนรถชนได้ โอเค เราเดินดีกว่า เดิน เดิน โปเกมอน เดิน ไม่ ตัวผมถึงไม่เดิน อ้าว เดินแล้ว เดินแล้ว ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน ฝั่งตรงข้ามของถนนในซอยผมก็จะ นั่นแหละ อ่ะ หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าตรงที่ผมยืนอยู่นั่นคืออะไรนะครับ ก็คือซอยรามคำแหงห้าสิบสี่นะครับ บ้านผมเอง โอ้ ตอนนี้ผมก็เดินไปยังโปเกสต็อปข้างหน้า นี่ตรงนี้ ซึ่งตอนเนี้ยมันอยู่โคตรไกล มันยังไม่ โอ้ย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 แป๊บนึง โอเค ได้โปเกบอลมาสามลูก โอเค ตรงนี้ได้แล้ว เราไปตรงอื่นต่อดีกว่า นะ เออ วันนี้ก็จะเดินหาโปเกมอนมันทั้งวันอ่ะ ที่จริงผมก็ไม่อยากข้ามถนนนะเนี่ย ผมเลยเดินริมฟุตบาทฝั่งตัวเอง น่าจะดีที่สุดนะครับ โอ้ เวลาเล่นเกมนี้ต้องระวังในหลายๆเรื่องเลย ทั้งขโมยทั้งรถชน แล้วก็นั่นนี่นั่นนู่นนะครับ เยอะแยะมากมายนะ โอเคเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยเดินอาจเดินไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่ต้องไปแคร์อะไร เอ้ยยิ้มยิ้มเอ้ย หนูหนูโปเกมอนหนู โอ้โอ้มาแป๊บนึง ขอจับหนูหน่อย เย่ได้แล้ว โอ้โห อันนี้รอบเดียวได้เว้ย โอ้โอ้แต่ก็จะเดินไปเรื่อยๆต่อนะครับ โอเค ก็ช่าได้แล้ว อ่า จึบกดโอเค นี่เราได้เจ้าหนูเจ้าหนูอยู่ในโปเกเด็กแล้ว นะ ตกลง ข้างหน้าเรามียิมอยู่นะ แต่ว่าเรายังไม่มีโปเกมอนไปสู้เลย เราจะไฟยังไงเนี่ย นะผมก็จะเดินไปเรื่อยๆกันนะเผื่อเจอโปเกมอน ตอนนี้ผมอยู่แยกลำลูกกาตรงถนนศรีนครินทร์นะ ผมกำลังจะเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหนูแถวนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอเดินเข้าซอกออกซอกซอยนี้ก่อนแป๊บนึงมีมีไหมวะ โอ้ คนแถวนี้เขาคิดว่าผมเป็นอะไร พูดอะไรอยู่คนเดียวนะครับ มีหนูอยู่อะอยู่ใกล้ต้องเดินตรงไป ตรงไปข้างหน้านี้มีหนูอยู่ เอ๊ะหนูอยู่ตรงไหนนะ ไม่รู้ทำไมผมเปิดกล้องเล่นโปเกมอนไม่ได้ ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคอะถึงแล้วอะจับอีกตัวแล้วเหรอ เดี๋ยว เปิด อ้าว อันนี้มันถ่ายรูป เปิดกล้องก่อน มีไหมเนี่ย ไม่รู้รอบนี้จะมีไหม ผมหาอยู่เนี่ย โอ้ ไม่มีว่ะไม่ผมไม่เห็นมีเลย โอเคแถวนี้เรียกว่าเปิดกล้องหาไม่เจอ ก็โยนจึ๊บโอเค เราได้หนูอีกตัวแล้ว โอ้แถวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมเปลี่ยนที่ก่อน โอ้โห แถวที่ผมยืนอยู่เป็นผับเป็นบาร์เนี่ย ค่อนข้างจะไม่ค่อยอภิรมย์ไม่ค่อยที่จะเหมาะจะให้เด็กอย่างเรามาเดิน มันใช่ไหมเนี่ย ผมอยากจะถ่ายวิดีโอให้ดูจังเลยเนี่ยผมเดินอยู่แถวไหน แต่ว่ามันผมไม่มีกล้องอัดวิดีโอแยกไปมีแต่โทรศัพท์นี่แหละ โอเค เดินตรงไปข้างหน้ามีโปเกสต็อปอยู่ เราต้องเดินไปเอาเราต้องเดินไปเอาเออเดินเดินเดินตามฟุตบาทนี่ปลอดภัยไหมวะ เขาจะหาผมเป็นบ้าไหมเนี่ย <laughs> พูดอะไรอยู่คนเดียว โอเคไม่เป็นไร เราก็เดินตรงไปก่อน เดิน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 ข้างหน้ามีโปเกสต็อปอยู่ เฮ้ยอย่าบอกเราต้องข้ามฝั่งกันเนี่ย ใช่ไหม เอ้ยนี่นี่นี่ เดี๋ยวโปเกสต็อปเฮ้ยช้าง ช้างศาลพระภูมิช้างอยู่ตรงไหน ไม่รู้ เดี๋ยวเดินลัดก่อนหนึ่งโอ้แป๊บหนึ่งขอหาช้างก่อน ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตโอ้เตะอะไรเนี่ย นี่เดินตรงนี้เดินตรงนี้ เราต้องเข้าซอยนี้อีกแล้วเหรอ ช้างช้างช้าง นะ เดินตรงไปเรื่อยๆ ผิดเดี๋ยว เดี๋ยวเราเดินตรง ช้างอยู่ฝั่งนู้นโอ้ผิดที่เดี๋ยวแป๊บนึงเดินเดินก่อนเออ ทำไมการล่าโปเกมอนมันยากเย็นอย่างนี้วะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวจะบอกว่าแถวที่ผมเดินไม่มีใครเล่น Pokémon Go เป็นเพื่อนผมเลย นะครับโคตร alone lonely lonely ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวข้ามสะพานก่อน ในระหว่างนี้ก็จะน่าจะมี โปเกมอนอะไรบ้าง นะครับบนสะพาน เอ้ยยิมข้างหน้าเขายึดได้แล้วอ่ะเนี่ยมีชาวเวอร์อยู่ข้างหน้าแต่คงตีไม่ได้ใครมันจับอีอีบุยได้ เดี๋ยวผมขอข้ามสะพานข้ามฝั่งก่อน โอเคตอนนี้ผมอยู่บนสะพานแล้วนะครับก็ น่าจะ ไม่มีอะไรน่าจะปลอดภัยนะครับคงไม่มีใครมาวิ่งราวเอาโทรศัพท์ผมไปหรอกนะโทรศัพท์ผมไม่มีค่าอะไรเลยนะครับแค่ซัมซุงเครื่องละหลายหมื่น โอ้ ชีวิตโอ้ย เรากำลังจะข้ามฝั่ง นะครับเพราะข้างหน้ามีโปเกสต็อปอยู่ เราจะไปเอาโปเกมอนแล้วก็ไอเทมต่างๆเฮ้ย เฮ้ยเจอคอย อะไรนะโคยคิงโคยคิงอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวผมขอลงจากสะพานก่อนเล่นบนสะพานน่าจะไม่ค่อยดี เสียงบีบแตรนี่ดัง ดังชิมัดเลย ไปค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ตอนนี้ข้างหลังเขามองผมแปลกๆว่ะ โอเคผมมาหาช้างก่อน โอเคผมข้ามฝั่งมาอีกฝั่งนึงแล้วนะครับจากฝั่งเมื่อกี้อ่ะขอหมุนก่อน รูปปั้นช้างแยกลำสาลี อยู่ไหนวะ ช่างมันหมุนเลยแล้วกัน โอ้ได้อุ้ยไม่ได้สี่ลูกรอบนี้ได้สี่ลูกเยอะมากเยอะมาก พี่ไม่กล้าไม่ค่อยกล้าพูดเลยอ่ะอายคนเขา โอเค แล้วก็ข้างหน้ามีเก็บน้ำอีกเวน เอ๊ะมีโคยคิง นี่ เดี๋ยวโอ้ไม่ใช่โคยคิงนี่มันปลาทอง ผมไม่เห็นโปเกมอนเลย มันเป็นบั๊กอะไรผมปะเนี่ย ไม่เห็นมีผมไม่เห็นโปเกมอนอยู่คนเดียวเนี่ย โอเคไม่เป็นไรผมขอ หาที่ยืนพักก่อนแป๊บหนึ่งจับปลาทองก่อนเมียโคยคิงเนี่ย เนาะ เป็นกรรมจับไม่ได้ฮึบนี่ เย่ได้ปลาทองแล้วนะครับวันนี้ลาบไปได้กว่าสามตัว นะครับอ่ะเดี๋ยวขอเดินไปเรื่อยๆก่อน นะ โอ้มีคนเขารีบร้อนกัน เอ๊ได้ปลาทองแล้วได้ golden มา golden golden โอเค เดี๋ยวค่อยเอาไป evolution นะ อ่า ผมก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน นะครับถึงแม้ จี พี เอส มันจะบอกว่าผมเดินบนถนนแต่ว่าก็ ช่างมันข้างหน้ามี PokéStop อีก นะไปฟาร์มของเรื่อยๆกัน ไปไปไปข้างหน้ามี PokéStop แล้วก็เหมือนจะมีอีบูอยู่แถวนี้ด้วย ถ้าโชคดีเราคงได้เจอกัน นะ ผมตกใจคนจริงเลย เฮ้ย สิง อ๋อผมเจอแล้วมันเป็น มันเป็นเสาตรง เออบริษัทผลเจริญจำกัดนะครับ โอเค อ่า เก็บไปแล้วแล้วก็เดินต่อไปผมจะหาอีบุยให้เจอให้ได้วันนี้ นะ คือเดี๋ยวบอกว่าอันนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงวันนะ ก็เที่ยงวันของวันเปิดเกมเอออยากบอกว่า เกมมันเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ หกนะครับซึ่งก็เป็นวันที่อัดกำลังอัดอยู่นี่แหละ กำลังเดินหาอยู่ นะ โอเคผมก็เดินตรงไปเรื่อยๆ ตอนนี้แบตเตอรี่ผมลดไปแล้วกว่า กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ อัดไปประมาณสิบนาทีแบตลดไปแล้วกว่าหกประมาณ น่าจะหกเปอร์เซ็นต์มั้ย โอเคผมก็เดินตรงไปข้างหน้ามี PokéStop อีก เกมนี้ดีอย่างคือไม่ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆ PokéStop แบบเข้าไปแบบไปไปประชิดเลยก็สามารถหมุนได้ นะก็ก็ยังดี คนมองผมทำไมวะเนี่ย นะมี PokéStop อยู่ข้างหน้า ขอเดินไปถึงอาณาเขตของเขาก็พอแล้ว นะคิดว่าแค่นี้ เออ แค่นี้น่าจะหมุนได้หรือยัง เออเขาบอกว่ามันอยู่ไกลศาลพระภูมิ ผมก็หา นะผมก็เดินอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเดินตรงไม่ตรงไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เฮ้ยเอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ยแต่ศาลพระภูมิมันอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่หว่า ศาลพระภูมิอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะไม่เป็นไรกดตรงนี้ก็ได้ นี่ นี่ศาลพระภูมิตรงแยกลำสาลีแล้วก็หมุน เอ๊ได้มาอีกหนึ่งสองสามลูก เยี่ยม โอเค แล้วก็เดินตรงไปนะครับเฮ้ยมันไกลบ้านแล้วนี่ว่ะ โอเคไม่เป็นไรนะครับหวังว่าคงไม่โดนขโมย นะ โหแล้วก็เดินตรงไป ไม่มีโปเกมอนให้ผมจับเลยเหรอเว้ย เฮ้ยไม่มีโปเกมอนให้ผมจับจริงดิ เนี่ยมันมีเงาของอีบุย แล้วก็โคยคิงสองตัว แต่ว่า จะมีหรือไม่เราก็ต้องติดตามต่อไปอ่าตอนนี้ก็ แถวนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบนะแล้วก็สามารถพูดอะไรได้บ้าง นะ นี่ผมก็พยายามเดินนะเนี่ย โอ้ เดิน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  มันเปิดมันมีให้เปิดกล้องไหมอ่ะ นี่เราเดินตามหา โปเกมอนตั้งนานแล้วไม่เจอเลยอ่ะ เฮ้ยจริงดิไม่เจอจริงดิ เอ้ยไม่เจอเลยเหรอ อ๋อรู้สึกว่าเราจะเดินมาค่อนข้างจะไกลบ้านแล้วเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปแล้วกันเผื่อว่าจะมีมันจะมีโปเกมอนเกิดขึ้น เฮ้แต่เดินย้อนไกลมากเลยนะเราเดินมาไกลมากเลย นะจากจากจุดเริ่มต้น แต่ว่าผมยังไม่เอาโปเกมอนไปสู้เลยผมสู้เอาโปเกมอนไปสู้ไงเนี่ย เดี๋ยวกดไปที่ โปเกมอน เอาเซมิกาเมะอ๋อเราต้องเอาเซมิกาเมะไปสู้ ในยิม ใช่ไหม เอาเซมิกาเมะเราไปสู้ โอเค transfer ไม่ได้เดี๋ยวผม ขอหาทางก่อน โอเคปิดปิดปิดก่อน รู้สึกว่า PokéStop ข้างหน้าเนี่ย จะยังมีอีกเพียบเลยนะ เดี๋ยวผมขอลองไปตียิมดูหน่อยว่าอาจจะตีได้หรือยัง เอ้ยยังตีไม่ได้ต้องเลเวลห้าก่อน เอ่อ มันไม่มีโปเกมอนให้ผมสู้เลยไม่มีโปเกมอนอะไรให้จับเลย ผมก็เดินอย่างไร้จุดมุ่งหมาย เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่รู้จะเจอโปเกมอนตัวไหน อ่าแล้วก็เดินไป มันอาจจะเป๋ๆหน่อยแต่ก็เอาเหอะ นะ เออเออ ผมเปิดแสงสว่างได้ไหมเนี่ย โอเค เปิดเปิดเดินเดินเดินข้างหน้ามี PokéStop อยู่หนึ่งอันนะครับเดี๋ยวเราพยายามไม่วิ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม มันจะฮาหนักกว่าเราเดินพูดคนเดียวอีก โอ้ย เราจะข้ามฝั่งทำไมนี่มา จี พี เอส แม่งข้ามให้ โอ้ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะตอนนี้ผมก็ยังหาโปเกมอนอะไรไม่เจอเลย เจอแต่อีปลาทองตัวเดียวเนี่ย โอ้ตัวนู้นนกพิราบเต็มเลย แต่ไม่มีสักตัว ซวยไป เราก็เดินมาถึงบริษัทผลเจริญจำกัด แล้วนะก็ยังไม่เจออะไร อย่างนี้อย่างที่ PokéStop มันรีเรื่อยๆนะทำให้เราแบบไปปั๊มของได้อะไรเงี้ย เพิ่งมีโปเกมอนอยู่สามตัวเนี่ยโอ้ย ให้ตายเถอะ โปเกมอนก็ไม่ไม่โชว์หน้ากล้องให้เซ็งเบย ไม่เป็นไรโทรศัพท์มีปัญหาก็ช่างมันโอเค เราก็จะไปเอ้ย PokéStop ตรงนี้ได้แล้วนี่หว่า มันฟ้าแล้วก็หมุนเลย หมุนหมุนหมุน หมุน โอเคได้มาอีกสามลูก พอใจเดินเดินต่อไป มี PokéStop อยู่ข้างหน้าข้างหน้าเป็นอะไร ข้างหน้าเป็น ข้างหน้าเป็นรูปปั้นช้างแยกลำสาลีอีกแล้ว น่าจะเป็นจุดเดิมที่เรามาหมุนแล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ผมก็เดินตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โอเคมัน มันยังมันก็ยังไกลเกินไปอยู่ดี โอ้ยเกือบชนคนแล้วเมื่อกี้มัวแต่ดูโทรศัพท์ เดินไปดีกว่า นี่ โอเค เอ้ามันยังไกลเกินไปเหรอ นี่เราเดินมาใกล้อ่าได้แล้วได้แล้ว เออหมุนเลย ซื้อได้อะไรบ้างได้มาอีกสามลูกอุ้ยคนวิ่งตกใจนึกว่าจะมาวิ่งเรา แย่จริงๆเลยระแวงไปได้ เอ้ยเราคงต้องไปตียิมฝั่งนู้นแล้วแหละ ซึ่งก็ต้องข้ามฝั่งถนนนี่เนี่ย อ่ะเราขึ้นสะพานก่อน ไอ้แถวนี้ ไม่มีอีบุย นะจุดนี้ผมกำลังงงงมึนๆมากนี่เรากำลังทำอะไรกันอยู่ นี่เรามาเดินเล่น หรือมาหาโปเกมอนผมสับสน เพราะเดินไปผมเจอโปเกมอนแค่ไม่กี่ตัวเองเจอหนูสองตัวเจอปลาทองหนึ่งตัวเจอ ฝุ่นหนึ่งตัว <laughs> ฝุ่นไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี ตอนนี้ผมขอข้ามฝั่งไปยังบ้านตัวเองก่อนละกัน นะ เอ๊ะหรือจะเดินไปแถวหน้ารามดี น่าจะโอเค อ่า จึบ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  อันนี้ผมกำลังค่อยๆลงสะพาน ลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จึบจึบ โอเคเนี่ยมีคนมี shower ผมอยากได้มันมากเลยแต่ไม่มีอีบุยเลย เขาไปจับอีบุยได้ตรงไหนวะ หน้ารามนี่เป็นศูนย์รวมของ โปเกสต็อปเลยเนี่ยแถวบางกะปิเนี่ย เยอะมากอุ้ย รถรถจะชนแป๊บนึง โอเคมี ยิมตีได้ไหม โอเค อ๋อยิมไว้ต่อสำหรับต่อสู้ โอเคแต่ว่าเราต้องเลเวลห้าก่อน อ๋อเซ็งอ่ะ แล้วผมขอเดินก่อนแล้วกัน โหไม่ยิมแต่มันตั้งเลเวลห้าเนี่ยผมคงต้อง ฟาร์มเรื่อยๆ โอ้ย แค่การผจญภัยครั้งแรกก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ เฮ้ยมีโปเกสต็อปอยู่ ตรงหน้าปากซอยของอีกฝั่งหนึ่ง น่าจะเป็นเซเว่น แต่ผมผมคิดว่าผมยังคงไปหมุนไม่ได้ เพราะข้างหน้ามีการซ่อมแซมเสาไฟฟ้า หรือหมุนได้แล้ว มันยังอีกโซฟามันยังโซฟาอยู่เลยอ่ะ เอ้ยไม่ไม่ไกลแล้วหมุนได้เลย โอเคหมุนแม่งเลย อู้ได้ไข่ได้ไข่ โอเคได้ไข่มาปะมาฟองหนึ่งเอาไว้ฟัก เยี่ยม โอ้ ผมเดินเข้าไปในซอยบ้านตัวเองก่อนดีกว่าเพราะว่าดูท่าน่าจะอันตราย โอเค บางทีเล่นในเกมอาจจะดูมึนๆหน่อยนะเดินไม่เดินไม่ค่อยตรงเท่าที่คิดเท่าไหร่ อ่ะผมก็เดินเข้าไปในซอยบ้านตัวเองเรียบร้อยแล้ว อ่ากำลังเดินเข้ารอบนี้แม่งเดินตรงเลย รู้ด้วยว่าเดินตรงถนนฝั่งไหนฝั่งไหน เล่นเกมแบบนี้ต้องระมัดระวังตัวอย่างมาก เลยเนี่ย เนี่ย เจอเงาอีบุย แต่ไม่มีอีบุยอ่าสรุปโปเกมอนของวันนี้ก่อนนะว่าเราได้แค่ปลาทองหนูฝุ่นแล้วก็ซิมิกาเมะแค่สามตัวซิมิกาเมะนี่ผมเลือกมาตั้งแต่ตอนมันเปิดตอนที่ผมเข้าเกมครั้งแรกนะผมก็เลยเลือกซิมิกาเมะมา แล้วก็สรุปว่าวันนี้เราจับได้โปเกมอนสี่ตัวนะครับเดินตั้งไกลได้สี่ตัวโอ้โหสุดยอดมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถ search ได้เลยใน Google Play Google Play และ App Store นะครับพิมพ์ว่า Google Pokémon Go ผมมึนละเดี๋ยวจนมึนหรือจะคลิกจากใต้ลิงก์ผมได้เลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สายอยู่แล้วนะครับบ๊ายบายไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ